ตั้งนะโมสามจบ ทำตามนี้ พรจากหลวงปู่ เกิดปาฏิหาริย์ทันตา อยากหมดหนี้ ตั้งนะโมสามจบ ทำตามนี้ พรจากหลวงปู่ เกิดปาฏิหาริย์ทันตา พรจากหลวงปู่ อยากหมดหนี้ ตั้งนะโมสามจบ ทำตามนี้ พรจากหลวงปู่ ทำไมชีวิตนี้มีแต่หนี้ ทั้งหนี้สิน หนี้ทรัพย์สิน หนี้เวร หนี้กรรม ต้องลองดู ท่องนะโมสามจบ ทำตามนี้ นี่คือเคล็ดวิธีปลดหนี้สินได้ทันใจ ด้วยพระคาถาปลดหนี้ที่ช่วยสะสางหนี้สิน หนี้เวร หนี้กรรม แม้กระทั่งทำกินไม่ขึ้น ให้ลองทำดูด้วยพระคาถาปลดหนี้ของหลวงปู่ทวด หากทำด้วยจิตศรัทธาแล้ว ปาฏิหาริย์นั้นจะบังเกิด หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธามากมาย เป็นจำนวนมากมาอย่างยาวนาน เมื่อเรามีความเคารพเลื่อมใสศรัทธาในบารมีของท่านแล้ว ปาฏิหาริย์นั้นย่อมจะบังเกิด ในสมัยปัจจุบัน ใครที่อยู่ได้โดยไม่มีหนี้ นับว่าโชคดีมาก เพราะเราเราท่านส่วนใหญ่ก็ใช้จ่ายกันแบบเดือนชนเดือน หรือบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งบางทีก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน หามาใช้ให้เงินไม่ขาดมือ หรือแม้แต่นักธุรกิจ ระดับร้อยล้านก็ยังต้องมีหนี้สินที่ต้องคอยไปสะสาง เนื่องเพราะเราทุกๆคนเคยมีหนี้สิน หนี้กรรมมาตั้งแต่อดีต ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา พอมาในชาตินี้จึงปรากฏว่า เกือบทุกคนที่ต้องเสียเงินทอง เสียทรัพย์สินไป โดยไม่ได้กลับคืนมา เช่น มีผู้มาขอยืมเงินไป แล้วไม่เอามาคืน โดนลักทรัพย์ โดนอุบัติเหตุในทรัพย์สิน ทุกชนิดเสียหาย บางคนขายของโดยสินเชื่อ แล้วยังไม่ได้เงิน บางคนโดนโกง ในเรื่องต่างๆ เป็นต้น และเกือบทุกๆคนทำบุญทำทานถวายพระมากมายแต่ไม่เคยคิดที่จะนำเงินที่มีมาใช้หนี้เก่าที่ตกค้างมาตั้งแต่อดีตชาติ เจ้าหนี้กรรมเขาจึงมาทวงคืนตามเวลาและจังหวะที่เหมาะสมของเขา จึงเกิดเรื่องขึ้นว่าทำไม เราเป็นคนถือศีลทำทานแล้วยังมีเหตุการณ์โกงหนี้โกงทรัพย์สินเกิดขึ้นได้ไม่เว้นเลย ฉะนั้นเพื่อเป็นการปลดหนี้สินกรรม และได้อโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรดังกล่าวทั้งหลายเสียแต่บัดนี้วันนี้ และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวและวงตระกูล และการทำความดีต่อไปนี้จะยิ่งเพิ่มพูนความเจริญรุ่งเรือง ให้กับชีวิตเราฉะนั้นวันนี้จึงขอนำเสนอคาถาปลดหนี้ให้กับทุกท่านค่ะ ได้ลองนำไปสวดและปฏิบัติด้วยใจที่ศรัทธา กันนะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คาถาปลดหนี้สวดด้วยความศรัทธาปาฏิหาริย์จะบังเกิด เริ่มต้นด้วยคาถาบริกรรม เพื่อปลดหนี้ต่อเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า โดยข้าพเจ้าชื่อ ชื่อของเรา ได้ติดหนี้ ท่านเท่าใดเวลาใดนั้นไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติทั้งโดยเจตนา และไม่เจตนาก็ตาม ตั้งแต่บัดนี้วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขอปราวนาว่า ข้าพเจ้าจะขอทยอยใช้หนี้คืนให้ ครบทุกบาททุกสตางค์จนกว่าจะหมด และท่านโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเพื่อความสุขความเจริญก้าวหน้า รุ่งเรืองของชีวิตข้าพเจ้า และครอบครัว นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเถิด กราบ กราบกราบ สาธุสาธุสาธุ จากนั้นให้เรานั่งบริกรรม โดยถือเงินเหรียญหนึ่งบาทไว้ในมือ เสร็จแล้วเอาเหรียญหย่อนใส่กระปุก หรือถ้วยไว้ทุกๆวัน จนครบอย่างน้อยสี่เดือน แล้วนำเอาเงินเหรียญทั้งหมด ไปทำบุญ ทำทาน ห้ามนำไปซื้อของกลับมาใช้ หรือให้เราตั้งใจ หย่อนเงินใส่กระปุก วันละหนึ่งบาท ครบเดือน นำเงินไปทำบุญ ทำทาน ทุกเดือน ให้ครบหกเดือน ก็ได้ก็ยิ่งดีค่ะ โดยให้เราตั้งใจ อธิษฐาน ดังกล่าวข้างต้นนี้ ทุกครั้งค่ะ และเมื่อหลังจากนำเงินเหรียญใส่กระปุกเรียบร้อยแล้ว ให้ว่าคาถาปลดหนี้ ดังนี้ คาถาปลดหนี้ให้มีศีลมีทรัพย์ หรือคาถาเรียกทรัพย์ ของหลวงปู่ทวด คาถาของหลวงปู่ทวด ว่าดังนี้ ทองนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีล มีทรัพย์ ด้วย นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะทา พุทโมนะ โดยให้ผู้สวดพระคาถาอยู่ในอิริยาบถสบายๆ จากนั้นให้ผู้สวดนึกเห็นภาพของหลวงปู่ทวด ไว้ตรงกึ่งกลางระหว่างหัวคิ้ว เพื่อเจริญสมาธิภาวนา แล้วกล่าวตั้งใจอธิษฐานว่า ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวด โปรดช่วยข้าพเจ้า ปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนทั้งหมดนั้นของข้าพเจ้าให้หมดสิ้นไปได้ โดยเร็วพลันด้วยเทอญ สาธุ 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 นับแต่นี้ต่อไป ข้าพเจ้าตั้งใจว่าจะเพียรทำแต่ความดี คิดดี พูดดี ทำดี และทำบุญ ทำทาน ให้มากขึ้น กราบ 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 แล้วเราก็ต่อด้วยพระคาถาปลดหนี้ พระคาถาต่อไปนี้ คาถาพระศิวลีฉันข้าว หรือคาถาเรียกทรัพย์ปลดหนี้ ดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ปสันตะ จิตตา สัทธา โหนติ ปิยังมะมะ สัพเพ ชนา พหู ชนา สัพเพ ทิสา สมาคตา กาละโภชนะ วิกาละโภชนา อคัจฉายะ อคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลี จะมหาเทโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตมหัง สังฆัง ศิรสา นามามิ สวด สามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ หรือเก้าจบ แต่ถ้าได้ หนึ่งร้อยแปดจบ จะพลิกดวงชะตาจากยากจน หรือตกต่ำ ให้กลายเป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่ง ด้วยลาภ ยศ เงินทอง ข้าวของ และโภคทรัพย์ จะเพิ่มพูน เนืองนอง มีกิน มีใช้ ไม่รู้หมด ไม่รู้สิ้น ร่ำรวย ไม่มีที่สิ้นสุด ทองและทำดีตามนี้ จนลูกศิษย์หมดหนี้ หมดสิน ธุรกิจเจริญก้าวหน้า รุ่งเรือง ศิษย์บางคนเรียกว่า พระคาถาปลดหนี้ด้วยซ้ำ จึงขอให้เราเราท่าน ลองทำกันดูนะคะ ขอย้ำว่า ทำความดี ทำบุญ ทำทาน และสวดพระคาถานี้ด้วยความเคารพ ศรัทธา เชื่อมั่น เชื่อแน่นอนว่า คาถาปลดหนี้และเรื่องนี้จะได้ผลดี เป็นประโยชน์กับทุกท่านได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอนอบน้อม ก้มกราบ ระลึกถึง พระคุณ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ทุกๆพระองค์ กราบ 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 และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ